สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีสร้าง หรือว่าการแต่งภาพให้เป็น watercolor นะครับ หรือว่าเป็นภาพสีนะครับ watercolor painting นะครับ watercolor paint นะครับ ครับวันนี้ผมใช้โปรแกรม photoshop CS6 นะครับในการแนะนำนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้เรามาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็เปิดภาพนะเลือกภาพที่จะใช้นะครับ ตัวนี้ปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรา copy ภาพนะครับ ก็ Ctrl J 2 ครั้งนะครับ Ctrl J นะครับ 2 ครั้ง ก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อ ตัวนี้เป็น ก็ตั้งชื่อตามคำสั่งที่เราจะใช้นะครับในการทำนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค Enter นะครับ พอได้แล้วนะครับ ให้เราปิดตัวนี้ไว้ eyeball ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตัวนี้ตรงเบลอนะครับ มาที่ Filter นะครับ เลือก Blur นะครับ เลือก Smart Blur นะครับ ก็เอาตามใจนะครับ แต่ว่าอย่าให้เบลอมากนะครับอันนี้ ตัวนี้ให้ตั้งเป็น High นะครับ High เสร็จแล้วก็โอเค จะดูคือภาพเนี่ยเบลอแต่ว่าจะเป็นแบบเบลอแบบชัดนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกนะครับ คลิกเปิด eyeball ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาคลิกตรง layer ให้แถบสีอยู่ตรงนี้นะ ตรง layer glow นี้นะครับ ต่อไปให้เรามาที่ตัว filter เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ filter gallery นะครับ ให้เราปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนี้ เลือกเป็น glowing edge นะครับ ตัวนี้นะครับ glowing edge ก็ตั้งผมก็จะเอาตามโปรแกรมที่เขาให้มาเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เราทำการ invert Ctrl I นะครับ หรือมาที่ image adjustment แล้วก็มาที่ตัว invert นะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ Shift Ctrl U นะครับ หรือมาที่ image adjustment มาที่ตัว desaturate นี่นะครับ อันนี้คือเราสามารถคลิกตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากตรงนี้เราก็ตั้งให้เป็น multiply นะครับ multiply นะครับ multiply นะตัวนี้นะครับ จากนั้นนะจากนั้น ให้แต่งสีถ้าสีเราชอบสีสดเราไม่ต้อง แต่ถ้าเราไม่ชอบสีที่ว่าสดนะเราก็ปรับลงมา ปรับโทนให้อ่อนลงมานะครับ ครับประมาณ 80 นะครับ ต่อไปนะให้เรามาคลิกที่ตัว Layer Blur นี่นะครับตัวนี้ ตัว Layer Blur นะครับ ให้ Ctrl J อีกครั้งหนึ่งครับหรือว่าลากลงมาก็ได้นะลากลงมา Copy นะครับแล้วก็ ตั้งชื่อ อันนี้เราจะใช้เป็น Brush นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงนะก็เลยตั้งชื่อเป็นแปรงไปเลยนะครับ brush นะครับ คราวนี้ ต่อไปนะครับต่อไป ให้เรานะมา ตัวนี้พอเราตั้งตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามา ใช้ตัว image นี่เหมือนเดิมนะครับหรือว่า Ctrl I ก็ได้นะครับ ก็คือ invert นะครับ invert อีกครั้งหนึ่ง นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรา มาเลือกตัวนี้ เป็น color dot นะครับ color ตัวนี้นะครับ จากนั้นคราวนี้ เราจะ มาเลือกขนแปรงนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับคลิกที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคลิกที่ reset brush นะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็มาทีหนึ่งให้คลิกตรงนี้นะ small list นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับคลิก small list ไว้ เสร็จแล้วก็มาเลือก dry นะครับ dry brush นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตั้งไว้ ก็แล้วแต่นะมันเป็นความโตนะมันเป็นความโต ตั้งไว้50นะครับ โอเค ครับส่วนตรง opacity นี่ก็ แล้วแต่นะครับตรง opacity นะครับ ตั้งไว้ ผมตั้งไว้ที่40 นิดๆนะครับ คราวนี้เราก็ทำการ แต่งภาพตัวนี้นะครับให้เราทำการแต่งภาพ ก็รูดไปเลยนะรูดไปเลย อันนี้เป็นขั้นแรกแล้วนะครับนี่ ก็จะเน้นคนก่อนนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น ให้เรามาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ เลือก Wet Media Brush นะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวนี้เลยนะ Watercolor Texture Texture นะครับ Texture Surface นะครับ เลือกไว้ ตัวนี้ก็ ให้เป็น100นะครับเป็น100ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการ แต่งภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่งภาพอีกครั้งหนึ่ง ก็เอาขยายหน่อย ก็ขยายใหญ่เลยนะ โอเคนะครับ เอาคร่าวๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ตัว Layer Glow นี่นะครับ คราวนี้ให้ใส่มาร์กเอาไว้ พอใส่มาร์กเสร็จแล้วนะครับให้เรามาคลิกตัวนี้ตรงเครื่องมือตัวนี้นะครับเลือก Wide Blend นะครับ Wide Blend Wide Blend ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็100เลยนะครับ100นะครับก็ ถ้าใครไม่ชอบเข้มก็เหมือนเดิมนะครับปรับเอานะครับปรับเอานะครับ คราวนี้ ให้เรามาคลิกตรง Layer Blur นี่นะครับ ตัวนี้นะครับมาที่ตัว Filter Filter Color Filter Gallery นะครับ ปิดตัวนี้ไว้มาเปิดตัว Texture นะครับเลือก Texture Texturizer นี่นะครับ ก็ ความละเอียดของเม็ดเนี่ยก็คือเราจะให้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ละเอียดมากหรือละเอียดน้อยนะครับ ละเอียดมากหรือละเอียดน้อยนะครับ ก็ประมาณ100นิดๆก็ได้นะครับก็คือความละเอียดต่อไปก็คือความนูนนะครับ อันนี้ก็คือจะนูนมากนะครับ ก็นูนน้อยไล่ตามดับไปอันนี้ผมจะเอาเป็น3ครับนูนซะ3ตัวนี้เป็นตัว top นะครับ ตัวนี้เลือกเป็นตัว Sandstone นะครับตัวนี้ Sandstone นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค ทีนี้สังเกตว่ามันยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับยังเป็นตัวนี้อยู่ ก็ให้เรามาที่ตัวนี้ตัว Layer Brush นี้นะครับ ก็แต่งนะครับแต่ง ตัวนี้เหลือสัก ประมาณ40นะครับ ก็ดูว่าตรงไหนยังเป็นเส้นเป็นขีดอยู่ก็แต่งลบออกไปนะครับ เรียบร้อยนะครับครับ เสร็จแล้วครับก็นี่ก็เป็นขั้นตอนการสร้างนะครับการสร้าง หรือว่าการแปลงภาพถ่ายเนี่ยนะให้เป็น ภาพสีน้ำนะหรือว่า watercolor paint นะครับ คราวนี้เวลาการ brush เนี่ยถ้าเราใช้ brush เดี๋ยว เรา แต่งภาพใหญ่เนี่ยมันก็จะดูยากนะให้เราทำการซูมภาพนะให้เล็กเนี่ยเดี๋ยวเราก็ brush แต่งก็ได้นะครับคือมันก็ จะได้เหมือนกันมันก็จะได้ง่ายกว่าการใช้ภาพใหญ่นะหรือว่าการแต่งภาพใหญ่ อันนี้พอแต่งเสร็จแล้วแล้วก็ใช้การซูมภาพขึ้นมานะครับ แต่งรายละเอียดตัวนี้ก็ใช้มาคลิกที่ตรงนี้ตรง layer brush ตัวนี้นะครับสำหรับการใช้แปรงโดยเฉพาะนะครับ ไอตัวนี้ ถ้าเราใช้ brush ตัวนี้นะครับ ให้มาตั้ง opacity เนี่ยคืออย่าให้เข้มเกินไปนะครับ ถ้าอ่อนๆเงี้ยมันก็จะทำให้การ brush เนี่ย มันดูมันเนียนนะครับมันดูมันเนียนมากขึ้นมันจะค่อยๆแต่งให้เนียนนะครับแต่ถ้าเราใช้เข้มไปเลยเนี่ย มันก็จะทำให้ลายเส้นเนี่ยมันมีจะทำให้แต่งยากนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการสร้าง watercolor paint ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ